สวัสดีครับเจียมาโตะมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็มีคนถามมาบ่อยมากๆเลยเกี่ยวกับพี่ไอครับ Free Fire collab กับ S นะครับพี่ไอครับ Free Fire X กับ S นะครับ ใช่นะครับ ตอนนี้ Free Fire ของเรานะครับ ก็มีการทำความร่วมมือกับ S นะครับ ซึ่งไอเทมเด็ดๆในกิจกรรมนี้ก็มี สอง อันด้วยกันครับ เป็นคาตานะกับไอซ์วอลซึ่งสวยมากๆเลย เดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วโค้ดจะเติมได้เมื่อไหร่ หาโค้ดได้จากไหน ไปดูของกันก่อนดีกว่า นี่ มาเริ่มกันที่ Ice Wall แล้วกัน Ice Wall เนี่ยมีชื่อว่า Ice Wall กำแพงไฮยาโตะผู้พิทักษ์ เป็น Ice Wall สีฟ้าดำแดงนะ ก็จะเป็นสีคล้ายๆกับเอสโคล่านะ จะเป็นฟ้าดำแดง ข้างล่างจะเป็นลายเหมือนลายน้ำเห็นปะ น้ำแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่น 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 อลังการงานสร้างไหม นะ และอีกอันนึงก็คือ มีดคาตานะสีดำผมบอกว่าสวยมากๆอันนี้ สวยขนาดนี้ดู เป็นคาตานะที่มีใบมีดสีดำนะครับ แล้วก็มีประกายสีฟ้า เอฟเฟกต์ของเขาจะเป็นแบบว่าเหมือน เขาเรียกว่า เส้นๆพุ่งไปข้างหน้า สีฟ้ากับสีดำสลับกัน อย่างที่บอกว่าสีก็จะเป็นฟ้าดำแดง ถือในล็อบบี้ได้ด้วยนะ นี่ พลังงานสีฟ้า พลังงานสีดำ ไปใช้ให้ดูในเกมทั้งคู่ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปที่โซนฟรีสไตล์บัตดู นี่ สวยมากดูดิ เหมือนเหมือนดาบยาวกว่าปกติแต่ไม่ใช่นะ ที่มายาวเลยขึ้นไปนี่คือเอฟเฟกต์นะ ไม่ใช่ว่าจะฟันได้ไกลขึ้นนะ นี่ดาบ S เออเออเออ ชิง สวยมากอันนี้บอกเลยสวยมากๆจริงๆ ไปลองดูไอชอบ้างดีกว่า เปิดบทเรียนไอชอ นี่ นะ นี่คือการตั้งไอชอฮายาโตะ โอ้ลืมลืมลืมห้ามห้ามออกจากวง นี่ นี่ก็สวยนะ เป็นไอชอสีฟ้า ยิงแล้วอย่าเพิ่งยิงสิกำลังตั้งไอวอลโชว์อยู่ ยิงเก่งเกิน ยิงเก่งเหลือเกิน เรียบ อ้าว ตายซะแล้ว โดยวิธีการได้รับไอเทมทั้งสองอันนี้นะ เราก็เอาโค้ดใต้ฝา เอสโคล่า ไปเติมที่เว็บไซต์ s dot freefire dot in dot th เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับ ที่ description ของคลิป อย่าเอาไปเติมในไอเทมโค้ดปกตินะ ไม่ใช่นะ คนละอันกันนะครับ เว็บไอเทมโค้ดปกติเติมโค้ดของ s c o l a ไม่ได้ เราต้องเอาไปเติมที่ s dot freefire dot in dot th นะครับ สองโค้ดได้หนึ่งกล่อง แล้วก็ไปลุ้นกันได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ไม่ใช่ สาม หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ย้ำอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ไปเติมกันได้นะครับ ขอให้ดวงดีๆได้กันทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย